วันนี้เราจะมารีวิวขนมเกาหลี
จาก EnjoyKfood กันค่ะ
เย้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมีทั้งหมด 3 อย่าง เดี๋ยวจะมาให้เด็กๆลองชิมกันว่า แต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไง แล้วก็อร่อยขนาดไหน ตัวแรกเราจะมาเริ่มจากพุงออปัง
พุงออปังมันเป็นขนมปังไส้ช็อกโกแลต
หอมมาก
น่ารัก
มีความหอมเนยนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตสอดไส้อร่อย
9 เต็ม 10
9 เต็ม 10
ไปที่ขนมต่อไปกันค่ะ
ชีสบิสกิตตาชองวูนะคะ ว้าวอันนี้เป็นรูปอะไร
ว้าวนี่คืออะไร
อ๋อ เป็นรูปไดโนเสาร์หอมมาก หอมไหม
อยากกินสติ๊กโกซาระ
โอเคอ่ะ
ที่ไดโนเสาร์
อันนี้ให้กี่คะแนนคะ
10 เต็ม 10
10เลยเหรอ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฮไทคุกกี้คิดแอนิมอลนะคะของเขาจะเป็นเซตแบบ
แม่
DIY เริ่มแรกก่อนก็คือ
ละลายช็อกโกแลตในน้ำอุ่นจากนั้นก็นำมาบีบลงพิมพ์
ในน้ำอุ่น เอาผสมสีกันได้
DIY ได้ตามใจชอบ
แสบหนูเอาไปแช่ช่องฟิตแล้วนะ
ของเคียงค่ะ ได้ละค่ะ จะดึง
ว้า ว
อ่ะ อันนี้ให้กี่คะแนนคะ
20 เต็ม 20 20 20
อันนี้ให้ 10 คะแนนเต็มสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากหาซื้อ
สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เช่นท็อปมาร์เก็ตได้เลยค่ะ